สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำแกงส้มนะครับแกงส้มวันนี้จะแกงส้ม ปลาหมอนะครับปลาหมอปลาหมอนานะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับพอดี ญาติเขา แถวบ้านเขา วิทหนองนะครับคือเขา ทำการ จับปลาในบ่อบ่อธรรมชาตินะครับ ก็ จะแกงกับมะเขือยาวนะครับจะหั่นมะเขือยาวซอยมะเขือยาวเป็นชิ้นๆนะครับ แล้วก็จะแกงส้มนะครับ มะเขือยาวเนี่ยก็ต้องปอกเปลือกกันหน่อยครับเพราะว่า จะกินนิ่มนิ่มกว่าไม่ปอกเปลือกนะครับ ปอกเปลือกและซอยนะครับซอยเป็น ชิ้นเล็กๆนะครับไม่ไม่ต้องใหญ่เกินไปนะครับพอดีคำนะครับ วันนี้ใช้มะเขือยาว สองลูกนะครับแล้วก็ ใส่ ผักหวานลงไปนะครับในน้ำแกงด้วยนะครับเพื่อความหอมนะครับ อ่ะนะครับมะเขือยาว สองลูกนะครับบักเขือยาวเด้อบักเขือยาว แล้วก็ผักหวานเล็กๆน้อยนะครับ แล้วก็หั่นเล็กๆนะครับหั่นเล็กๆไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องใหญ่เกินไปนะครับประมาณนี้นะครับหั่นนะครับ หั่นบางๆนะครับเราจะได้กินได้ง่ายนะครับมะเขือยาวเนี่ยหั่นเล็กเกินไปเดี๋ยวมันก็เฉาแล้วมันมันไม่สวยนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็ผ่าครึ่งอย่างนี้นะครับ ทำใหญ่ๆเลยครับ เราจะได้กินเป็นชิ้นเป็นเป็นเป็นคำโตๆนะครับมะเขือยาวนะครับ พอมันเนี่ยครับประมาณนี้นะครับพอมันพอมันสุกก็อร่อยครับ อ่านะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะครับ ก็พอดีคำนะครับ อ่ะครับเมื่อตำเครื่องแกงแล้วนะครับลักษณะนี้นะครับตำเครื่องแกงแล้วนะครับก็อาศักจะใส่กะปิไปเลยในในเครื่องนะครับ ใส่กะปิไปเลยนะครับผม อ่ะ มาใส่กะปิแล้วอาศักก็ปรุงรสเลยครับปรุงรสในเครื่องแกงเลยครับ อันนี้ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ แล้วก็เกลือนะครับพอเวลาอยู่ในในในกระทะหรือในหม้อเนี่ยเราจะไม่ต้องปรุงแล้วนะครับ เสียเวลานะครับ ปรุงในเครื่องแกงไปเลยนะครับผม อ่านี่สูตรใครสูตรมันนะครับสูตรลับพิเศษของอาศักนะครับ นะครับก็ อ่าขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือจะต้มน้ำร้อนไว้ให้เดือดนะครับผม อ่ะเมื่อน้ำเริ่มเดือดนะครับใส่เครื่องแกงลงไปนะครับ ใส่เครื่องแกงลงไป วันนี้ใช้เครื่องแกงใต้นะครับตำมือนะครับผม ก็ ล้างครกนะครับล้างครกด้วยน้ำน้ำเดือดนะครับ เราจะรู้ได้ไงครับว่าน้ำเดือดก็คือถ้ามันขึ้นควันแล้วนะครับมันขึ้นควันแล้วก็ถือว่าเดือดแล้วนะครับมันมันเริ่มเดือดแล้วมันเริ่มประมาณเกือบจะแปดสิบเก้าสิบองศาแล้วนะครับ เราก็สามารถใส่เครื่องแกงได้เลยนะครับ โอเคนะครับผม อ่าวันนี้นะครับแกงส้มเนี่ยมันมีหลายนะครับ หลายเราจะแกงยังไงก็ได้นะเอาเนื้อมาแกงส้มก็ได้เอาหมูมาแกงส้มก็ได้แล้วแต่จะทัดนะ แต่สำหรับอาศักแล้วไม่ไม่ได้กินหมูนะครับก็บอกท่านเฉยๆว่าท่านจะประยุกต์ไปทำยังไงก็ได้นะครับสำหรับแกงส้มวันนี้นะครับ อ่านะครับคราวนี้นะครับ เมื่อแกงเมื่อน้ำมันเดือดแล้วนะครับควันคุ้งแล้วครับอ่านะครับเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ช่วงนี้ อาศักจะใส่ มะเขือยาวลงไปก่อนนะครับมะเขือยาวนะครับมะเขือยาวนั่นเองครับผมหั่นชิ้นเรียบร้อยนะครับกับ ผักหวานนะครับผักหวานบ้านเรานะครับผักหวาน อ่านนะครับ ก็เดี๋ยวเนื้อปลามันจะสุกง่ายอยู่แล้วครับ ผักหวานบ้านเราผักหวานบ้านนะครับไม่ใช่ผักหวานป่านะครับใส่ลงไป มันจะได้ความหอมของผักหวานนะครับ อ่ะคราวนี้นะครับก็ ให้น้ำเดือดนะครับจะใส่อะไรลงไปก็ให้น้ำเดือดก่อนนะครับ สำหรับแกงส้มเนี่ย ไฟลุกคลักๆครับ ไฟลุกครับบ้านผมถ้าถ้าว่าไฟอย่างนี้เขาเรียกว่าไฟลุกคลักๆนะครับ อ่ะ จะมากับกับผักเนี่ยมันสุกพร้อมกันเลยครับ โอเคนะครับผม โอเคนั้นก็ครับน้ำส้มโหนดนะครับน้ำส้มตาลโตนดนะครับน้ำส้ม ตาลโตนดเนี่ยมันได้มาจากตาลโตนดนะครับที่เขาทำเป็นน้ำน้ำตาลนะครับ น้ำตาลหวานนะครับแต่ว่าส่วนนี้น่ะเขาไม่ทำเป็นหวานนะครับเขาจะทำเป็น น้ำส้มนะครับทำหวานเนี่ยถ้าทำเป็นน้ำตาลเนี่ยมันต้องผ่านกรรมวิธีนะครับ ในการ ขึ้นเตานะครับแต่นี่นะครับเขาไม่ขึ้นเตานะครับแต่เขาทิ้งไว้ให้ให้มันรสชาติส้มเปรี้ยวนะครับใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ ใส่ไม่ต้องเยอะครับเล็กน้อยครับ มันจะคงความเปรี้ยวไว้นะครับ ก็มีไก่จะกำลังจะขึ้นนอนนะครับผม ไก่กำลังจะขึ้นนอนนะครับตอนนี้นะครับเห็นไหมครับมันขันและตอนเย็นนะครับมันถึงเวลานอนแล้วครับไก่เนี่ยมันขึ้นนอนแล้ว คราวนี้นะครับจันหอมนะครับจันหอมใส่ลงไปนะครับจันหอมหรือว่าแถวบ้านอาศักเรียกว่าผักกระโสมนะครับ มันจะมีรสชาตินะครับกลิ่นหอมนะครับ ก็ใส่ในแกงแล้วอร่อยนะครับ มันได้กลิ่นรสชาติหอมนะครับ
ตัวพี่ ลูกนะแค่มาที่แม่ โอ้ยตั้งหน้าได้นะ
นะครับ
เดี๋ยวหนูซื้อมาแล้วดิ มาแล้วดู ทำหนักไหมทำหนักไหม
เออ วันนี้นะครับ อาศักดิ์ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับกด subscribe กดติดตามกดถูกใจช่องอาศักดิ์ด้วยนะครับ สำหรับ เป็นกำลังใจให้กับอาศักดิ์ตัวน้อยๆนะครับคนนี้นะครับ <laughs> ตัวน้อยๆครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวมันยาวเกินนะครับยังไงก็สุกแล้วนะครับก็รับรองครับความอร่อยนะครับ confirm นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม